สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาดูพัฒนาการของปลาเปรี้ยวนะ นี่นะ เดี๋ยวสมใจจะเอาเทใส่กะละมัง เพื่อเอามาเคล้าใหม่ ให้ตัวเขาแน่นขึ้นนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นไหม นี่นะ เพราะว่าเริ่มมีกลิ่นหอมแล้ว ปลาเปรี้ยวนี่จะกินไวนะ 2-3 วันก็ออกกลิ่นหอมหอมแล้วนะ น้ำก็จะประมาณนี้นะ นี่นะ เนี่ยทำส้มตำก็อร่อยนะน้ำ แต่สมใจจะไม่กินดิบนะ จะเอาไปตั้งไฟให้สุกก่อน แล้วค่อยเอามาทำส้มตำนะ ส่วนเนื้อปลาแบบนี้ นี่นะ สมใจก็จะเอาห่อใบตอง แล้วก็เอาไปใส่ในกระทะนะ บางทีก็จะทอด แล้วแต่ว่าเราอยากจะกินแบบไหนนะ นี่นะ เนื้อสวยมาก เห็นไหมจ๊ะ หอมมากๆ เพราะถ้าทำปลาร้าเขาจะอายุยาว เราจะทำปลาเปรี้ยว ปลาเปรี้ยวเราจะกินได้ก่อนนะ เพราะถ้าเราไปซื้อเขามันก็แพง เราจะไม่ได้กินปลาเป็นตอนเป็นตอนเป็นเนื้ออย่างนี้นะ จากนั้นก็จะเอาใส่ในนี้ใหม่ คือเราต้องการเอามาดูความหอมความละมุนของเขานะ ยังไง ถ้าเราทำอะไรเราก็ต้องหมั่นตรวจหมั่นดูให้ดีนะ เราจะไม่ทำทีเดียวแล้วปล่อยเลยไปหลายหลายวัน ไม่ได้ ต้องบีบต้องอัดต้องเน้น เพราะถ้าเกิดการเสียหายขึ้นมาเราเสียดายนะ หอมมากๆ นี่นะ เราจะให้เปรี้ยวอีกนิดนึงถึงค่อยกิน จะไม่มีอะไรทิ้งเลยนะ น้ำก็ไม่ทิ้งนะ เราจะทำให้สุกแล้วก็เอาเก็บใส่ตู้ไว้ ไว้สำหรับทำส้มตำ นี่นะ น่ากินไหมเพื่อนๆ ก็ไม่รู้จะตั้งยังไงให้เพื่อนได้กลิ่น หอมมากจ้ะ หอมเกินคำบรรยายเลย แมงวันก็บินนะแต่เราจะไม่เข้าเกาะหรอกเพราะเรากลัวหนอน แล้วเราก็จะเรียงใส่ไว้ใน ภาชนะเหมือนเดิม เราเอาออกมาคือเพื่อบีบอัด ให้เขา ตัวรีบเหมือนกับให้เขา แห้งอ่ะ จะออกน้ำก็ไม่เป็นไรน้ำก็ คือของอร่อยแล้ว ทำส้มตำ นะ มันจะยุบลงนะจากเมื่อก่อนนี้ที่เราเพิ่งใส่ เขาจะยุบลงเยอะเลยนะยุบลงเยอะเลย ถ้า เราสนใจ อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คงจะไม่ยากกับการทำนะ นี่ขนาดว่า ตอนที่แม่ทำสนใจก็ไม่ค่อยได้สนใจดูนะ ก็ยังคิดว่าทำได้นะไม่ยาก นี่น้ำ เอาใส่ใหม่ การทำปลาเปรี้ยวมันก็มี แยกออกมาจากปลาร้านิดนึงตรงที่ใส่น้ำตาลใส่กระเทียมนะ ปลาร้าเขาจะใส่ข้าวคั่ว สมใจใช้ข้าวสารข้าวเจ้านะมาคั่ว แต่สมใจจะไม่คั่วจนเหลืองนะ เพราะสมใจว่ามันจะไหม้ ผลสุดท้ายมันก็จะออกมาคล้ายๆกัน นะอัด สวยไหมเพื่อนๆมีกลิ่นหอมเปรี้ยวจากกระเทียมนะที่เราหมักเกลือหมักข้าว หอมมาก กลิ่นโอ้โหเลย เดี๋ยวต้องล้างมือก่อน เดี๋ยวจะ ไปเขอะถุงนะ ก็เป็นผลงานที่ แม่ฝากไว้นะ จัดว่าน่าพอใจ นึกว่าเน่าซะแล้ว สรุปไม่เน่าจ้ะยังดีจ้ะเริ่มเปรี้ยวแล้วจ้ะ นี่คือปลาเปรี้ยวนะ หวาก็มีแต่สมใจไม่รู้เอาไปไหนก็เลยใช้สายยางผูกแทน การขนย้ายแต่ละครั้งมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะ ว่าเรารีบจับไอ้นู่นใส่ไอ้นี่ใส่ก็เลย อาจจะสูญหายไป แต่ถุงนี่คือถุงใหม่นะไม่ใช่ถุงเก่า ถุงร้อน หาฝาไม่เจอก็ นี่นะ ถ้ารื้อคราวนี้ก็คงจะได้กินแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะจ๊ะ